เอาหันนี่จักเก้าเรื่องตามเรื่องสกุณาเข้านั้นผัวไปฆ่าอยู่วังเวินกวงและกระบัวบานบาละหบเอาห่มหอออกบ่ได้นอนข้างแคมบัวตาวันขึ้นสวยมามือไม่ตาวันสวยกับอาละบัวเจ้าเล่าบันนกจอกตันเลยเต่าขึ้นกับปากสักเจสอนขับบินบนฟ้าทางคิดนำล่ากันละยาลูกอ่อนปานนั้นแล้วในคำกำก่อนจะคอยอายอยู่หั่งบินบ่อย่างลอยลั่นผู้พาบินบ่อย่างลอยลั่นผู้พาบินบอนอย่างอร่อยลั่นผู้ผาขันมาถึงห่างกะเราเวินห่างเอ็นขันมามาถึงสักวนาน้องพีมามาถึงสักวนาน้องพีขันมานับต้นจะนอนนิ่งอยู่เฉยเมียเรานิ่งเมียเรานิ่งนี่บ่เจ้าร้อมหัวเมียเรานิ่งบ่ก้าวดอมหัวบ่จ้าดอมหัวเขียดผมคำเขียนว่าพอไปแดนอรหาสมเสยไม่มีไม่สอนลืมก่อนกำกาหัวเลยตานฟังคำพี่ก่อนละโอ้ยนางเอ้ยพี่บ่ได้สอนเด็กอันนี้ข้างห่างเมียในวันนี้หากินกลางป่าขันบินสดเซวหาแล้วก็บ่เห็นตักแต่นั่นบินไปไกลนี่ขันอิดอ่อนลาตามได้บ่ทันขันละสิกลับมาบ้านอันกลัวเมียนอเจ้าสิดานสินดาไปหากินบอนได้ละเมียเจ้าดาผัวหัวนี่ก็มัวเมาดันเสตะวันลงคำผัวก็นำบอกเมียเจ้าบ่ฟังให้ปังปังให้ปังปังเสียงปากคำแข็งได้ลงสาบานต่อกันสองกำนี่ก็มีคำมันพนันกันออกปากอันนั้นแล้วหากผัวมิ่งเอาคำเบาบ่จริงย่ำตายไปขอให้ตกไปหมอเวกีเอาบ่ เอาบ่ เอาบ่อย่าให้ได้เกิดพ่อองค์ดำนปโทตัวเจ้านั้นบาปทอฤาษีคันมีคำสัตย์ต่อกันสองกำฤาษีเน่าแน่ทำได้ยินคำนกแสง เอาหันนี่มันสร้างแข็งปากเบาคำนี้ใส่กูว่าให้ผัวบาปให้ตัวทอฤาษีคันนี้สุนียาจากคำนี้พักนี้ไปถอละกลางไผ่ในป่าหันนั่นแล้วแม่นกูบ่เลี้ยงตายแล้วเตโดนฤาษีเบาขับไล่ใส่หนีสักละกูนี่เลยจ้าต่อฤาษีเจ้าบ่ได้หาคำเบาคำเข้มโกรธใส่บ่ได้ลืมแก่นไทยคนเงาพอฤาษีพอนี้ถือทำมันเพียรทำเศร้าคำมาคันบวชเตียนนางเตียนละบุตรนั่นบ่มีคนละบ่มีบุตรนี่มันคือไปตามด่วนโกนโกกลางทงขันจริงบ่กันทนหูแต่ลำลือสีเบาลือสีเบาคือดังความสู่สุปารานีดังความสู่เบาหาสุภากันเขาละก็เล่าในเราหานั่นแล้วกันตามลูกตะละเบียนเขาป่าดอนไฟลำใหม่ตายไปทางคู่ไฟลำใหม่ตายไปทางคู่ต่อนี่ท่านเบิ่งดูแกได้ดูแต่คนจะได้บนแต่เกี่ยวเที่ยวเบาพอดีนานานวลส่วนไว้ทางเท่านั้นนะ